อ่ะหมุนช่วยกันหมุนช่วยกันหมุน ช่วยกันหมุน
ไหนวะ
ไหนอ่ะมาแล้วมาแล้วโอ้ โอ้ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรพี่เกิ้ล ตัวอะไรให้ป๊าป๊าดู
ได้ตัวนี้ได้ตัวตรงกลาง
ได้ตัวนี้เหรอ
ได้ตัวนี้
เย้ตัวนี้เหรอ
ได้ตัวนั้น
โอเคตัวนี้ก็สวยเหมือนกันตัวนี้
หนูได้ตัวที่ชอบ
สวัสดีค่ะตอนนี้เด็กหนุ่ม 3G ก็มาสตันกันอยู่ที่ตู้หยอดเหรียญนะคะตอนนี้พี่เกิ้ลกำลังจะหยอดตัวนี้ให้แม่
แม่มันหยอดไม่ได้แม่
แม่อยากได้ตัวนี้แม่อยากได้ตัวนี้ฮะ
มันหยอด แม่มันหยอดไม่ได้ต้องใช้เหรียญต้องไปแลกเหรียญมา
งั้นก็ต้องไปแลกเหรียญก่อน อ่ะปาพี่เกิ้ลเอาตังไปนี่แลกเหรียญนี้ก็ได้ตู้นี้ก็ได้ลูก
ตู้ไหนอ่ะตู้นี้นะ
นี่ตู้นี้ตู้นี้ใส่ไป ใส่ไปเลย
อุ้ย
ปุ๊บเงินออกมา10 เหรียญนะพี่เกิ้ลเอาให้ครบนะ
เดี๋ยว
โอ้โหพี่เกิ้ลนับให้ครบนะ ครบ10 เหรียญหรือเปล่า
10 20
น้องแกนหยอดแล้วได้อะไรมามั่ง
30 40
อ๋อ
50
อันนี้อะไร
60 70
ตานอสอันนี้
80
อันนี้อะไร Black Hunter หรือเปล่า
90 100 ครบ
ฮะ ครบแล้วอ่ะพี่เกดอ่ะพี่เกดได้อะไรมา
100 แม่จะปุ่มอ่ะ
ฮะ
แม่เอาแล้วนะ
อ๋อหนูได้เจ้านี่มา
แม่หยอดช่องไหนช่องนี้หรือช่อง
ใช่ช่องบนนั่นแหละ
แม่ ไม่กดปุ่มอ่ะ1
หนึ่ง
2 3
พี่ก็ตัวนี้นะตัวนี้ตัวนี้
4 5 ได้ตัวตรงกลาง
อื
6แม่
มครับ
ถ้าเกิดไม่ได้ก็อด
ดิไม่ได้ก็อดอะดิ
8 9
ไม่ได้ก็อดอะดิ
10
อ่ะหมุนช่วยกันหมุนช่วยกันหมุน ช่วยกันหมุน
ไหนวะ
ไหนอ่ะมาแล้วมาแล้วโอ้ โอ้ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรพี่เกิ้ล ตัวอะไรให้ป๊าป๊าดู
ได้ตัวนี้ได้ตัวตรงกลางได้ตัวนี้
ได้ตัวนี้เหรอ เย้ตัวนี้เหรอ
ได้ตัวนั้น
โอเคตัวนี้ก็สวยเหมือนกันตัวนี้
หนูได้ตัวที่ชอบด้วยอ่ะ แม่หมดเลย
อ้าวแหก
อ้าว
อ้าวเหลือครึ่งหัวเอ้ยครึ่งไปไหนอ่ะ
ไม่ครึ่งนึงอ่ะ
เอาหาดิ
นั่นไงริมสุดนู้นเลย
หยิบถึง โอ้โห เราจะหยิบได้ไงอ่ะ เกิดปัญหาแล้วนะคะตอนนี้
อันนี้
น้องเกนเนอร์ทำตุ๊กตาหล่นนะคะ
ก่อน แล้วมันก็เข้าไปลึกจะด้วย
ใช่มันก็เข้าไปลึกซะด้วยแล้วเราจะหยิบกันยังไง
ต้องให้ใครมาเก็บแล้วต้องให้พี่มาเก็บ
นั่นน่ะดิเดี๋ยวให้ป๊าดูที่หยิบจะหยิบได้ยังไงมั่ง ก็น้องเกนนั่นแหละ กระโดดไปกระโดดมาหยิบได้ไหม
ถือหน่อยถือหน่อย
ถือให้แม่ถืออีกนายดูดิเฮ้ยน่ารักอ่ะ
แม่ต่อแม่หนึ่งหนูต่อให้แม่ถือเฉยๆกดแม่ถือดีๆนะ
เอาแม่ถือดีๆอ่ะ
สงสัยเป็นพ่อหนูขอพรเดี๋ยวพี่ถือให้หนูถือ
ขอพรอะไรขอพรได้ตัวนี้เหรอ หนูขอพรได้ว่า หนูชอบตัวนี้เหรอ
ใช่
อ๋อ
ชอบมากมันเท่เหรอ
โอ เคโอเค เดี๋ยว เอา
หนึ่งมันยาก
ไม่พี่เกิ้ลต่อหัวก่อนดี
หนูพื้นต่อบนพื้นได้ไหม
ต่อ ไม่ อ่ะ ต่อบนพื้นอ่ะ อ่ะ ดันตู้ออกมาได้ไหม
ตอนไม่ได้ยังไม่ถึงนะแม่เห็น
ใส่มันอยู่ตรงไหน
ขยับมาว่ามันเหมือนมันเป็นล้ออ่ะ
ถึงปะ
ได้ไหมพี่เกิ้ล
เอาเป็นอะไรต่อ
เอายัง
ดันเข้าไป
เอาต่อหัวประกอบหัวประกอบหัว
อ๋อต่อยาก
เอาหัวมาหัวมา
มองไม่เห็นรูเลย
มองไม่เห็นมองให้เห็นดิ
มันมองไม่เห็นแล้วมันก็ต่อไม่ได้
โอ้โห มานี่แม่ต่อให้มะ
แม่มันหมุนไม่ได้อ่ะหมุนหัวไม่ได้
ก็เดี๋ยวมันต้องไปหมุนที่บ้านไงมันอันเนี้ยมันต้องไปแกะที่บ้านแล้วก็ดึงตัวมันออกมาตัวมันอยู่ในหัวนี่แหละ
ใช่ถ้าลูกทำก่อนมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ถ้าทำก่อนก็จะเหลือแต่ครึ่งหัวครึ่งเดียวนะ60 บาทนะ เหลือ5 บาทนะ
ไม่ได้
ฮะ
ไปใส่ที่บ้านลูกก็
มันไม่ได้แล้วมันต่อข้างล่างไม่ได้
ไปเดี๋ยวแม่ดูดิ
มันหล่นแล้วตอนนี้ไอเนี่ย
ไม่ให้เลยเดี๋ยวแม่ดูก่อนว่ามันอยู่ตรงไหน อันนี้รอบสุดท้ายแล้วนะ
อีกอันนึงอีกข้างนึง อีกอันนึง แล้วก็หมุน
ดูน้องเกณฑ์
ได้อะไร
ได้ตัวไหนไม่รู้
ยังไม่ได้
พอแล้ว
ต้องหมุน
ให้น้องหยิบให้น้องหยิบเดี๋ยวน้องงี่เง่าอีก
อีกนิดนึง
หมุนให้
โอ้ยทีนึงพี่ก้นช่วย
มาแล้วมาแล้ว
อ้าวได้อะไรได้ตัวไหน
ได้ได้นี่ได้ได้ได้นี่
ตัวไหน
นี่ได้นางป่านี่ได้นางป่า
อ้าวมาไปกลับได้แล้ว
เดี๋ยวค่อยไปเปิดที่บ้าน
พอแล้วหมดไปเท่าไหร่บอกปาดิหมดไป400 บาท500บ๊ายบาย
500 500
บ๊ายบาย